เรือยายเสมียน ชามละ 10 บาท
มาดูกันดีกว่าครับว่าวันนี้พี่วินเขาจะปิดจ็อบที่กี่ชาม
มา หลายร้านแล้วนะวันนี้
โอ้โห
คนอย่างผมฆ่าได้หยามไม่ได้ จำคำนี้ไว้ เที่ยวฟินกินฉ่ำเรา
ครับผม
กินฉ่ำจริง
ตัวก็ฉ่ำมาก
ก๋วยเตี๋ยวเรือยายเสมียน ชามละ 10 บาท เป็นเตาถ่านด้วยเอามาดูกัน นี่ และนี่ไม่ใช่เตาธรรมดานะ เป็นเตาโอ่งนี่เป็นน้ำแล้วนี่ลวกเส้น แล้วนี่เป็นน้ำใสใช่ไหมฮะ นี่ชามน้อย 10 บาทแบบนี้ ให้รู้ว่าเตาถ่านจริงนะฮะฟืน เจาะโอ่งไว้ นี่พริกสูตรเด็ดทางร้านเลยทำเองเหรอครับ
ทำเองจ้ะ
อ๋อ โอ้โหหยอกไปหยอกไป ทีนี้องหมวดจอสั่งนะฮะไปลุยกันเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ไป
มาเส้นเล็ก โอ้โหชามละ10 บาทนะคุณผู้ชมครับ
มา
10 บาทเท่านั้น โอ้โหดูดิ
ขอชิมน้ำก่อน
น้ำแบบหอมนะ หอมยาจีน
โอ้ นี่เขาปรุงมาแล้ว
ใช่
ในระดับหนึ่ง
แม่ปรุงเพิ่มเลยดูเลยดีกว่า
ดีว่ะ
เอาจริงคุ้มมาก
ผมหมดแล้วอ่ะ
ต้นใหญ่เนี้ยทำสอง ตำลูกเส้นที่มีอ่ะ
ผมจะกินทันเขาไหมเนี่ย เป็นไงบ้างครับ ผมชอบน้ำซุป
ดีกว่าทำเนี่ยโคตรคุ้ม
โอ้
คุ้มจริงๆคุ้มจัด อันนี้มีเหลือง
ไม่ต้องปรุงเลยงั้น
ไม่ได้ปรุงเพิ่มเลยเด็ด
อร่อยครับ ไหนเขามีเรื่องด้วย
อร่อยเข้าใจง่ายมาก 10 บาท คุ้ม ไม่น้อยนะเฮียลุงกันมา ไม่น้อยแต่ร้อนเอานี้ก่อน
เนาะ
ตับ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  โอ้โหดูควัน
ทุกคนที่นี่นะครับเขามีผักให้ด้วยเติมฟรีตลอดเลยนะแล้วมีเนี่ยโหระพา มะระเนอะ
เอาเส้นใหญ่อีก3 ชามครับ
ว้าว พี่ลุยต่อหมูเป็นไงบ้าง
เฮ้ยหมูดีนะ
เนาะดีอ่ะ
ถูกแล้วเส้นชอบมากเลย โอ้โหมาลุยดีกว่า
เส้นใหญ่ผมว่าอร่อยมากเลย แนะนำเส้นใหญ่กับบะหมี่
มาตีทำ เอา15ไม่ใช่เหรอมาดิตี มาเลย
นี่พี่ผมยังไม่แผ่วเลยนะนี่ขนาดร้านที่3แล้วนะครับ
มันคลาสสิกอ่ะ ชาม10 บาทก็คุ้ม
เส้นใหญ่อร่อยดีเส้นใหญ่ดีมาก
ใหญ่ดีมาก ดูควันเนี่ย มันร้อนนะ แต่ได้นะ
เส้นใหญ่3 ชาม
พี่ผู้ปั่นไม่ว่าที่ไหนครับถ้ามันจัดมันไม่เลี่ยนขนลุกปวดท้องห้องน้ำ
ไม่ขนลุก
อ๋อโอเค
ไม่ได้ปวดขี้ ผมว่าผม
น้ำเรียบร้อยเป็นเม็ด
ไหนพี่
คุ้มมากอร่อยมากตอนนี้เด็ดจริง
พี่บุญนับหน่อยตกลงพี่วินกินไปกี่ชาม
อ๋อนี่เลย
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 15 ชาม5
มาเท่าไหร่
ชาม ร้านเลยครับ
ร้านคุณเสมียน
นี่นะคุณเสมียนคนสวยคนนี้นะฮะชามละ10 บาท เด็ดจริงสุดยอดมากเฉียบและฝากด้วยนะฮะรายการเที่ยวฟินกินฉ่ำนะครับไทยรัฐ32นะครับทุกวันเสาร์บ่าย 3 โมง 15 นาทีครับมาเจอเราได้เลย